คุณเคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองบ้างไหม ทำไมชีวิตถึงยังไม่มีใครเข้ามา ทำไมความรักถึงดูเหมือนหลีกเลี่ยงเราอยู่ตลอด ทั้งที่คุณก็เป็นคนดี จริงใจ และพร้อมที่จะรักใครสักคนอย่างลึกซึ้ง แต่คำตอบเดียวที่คุณได้จากจักรวาลคือความเงียบ แต่ในความเงียบนั้น มีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่ลึกซึ้ง และบางอย่างที่กำลังรอเวลาถูกเปิดเผย เพราะบางที การที่คุณยังไม่มีใครตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีค่า แต่มันอาจหมายความว่าคุณมีค่ามากเกินกว่าจะถูกมอบให้ใครโดยไม่เหมาะสม จักรวาลไม่เคยให้สิ่งที่ดีพอ แต่จะให้ในสิ่งที่ใช่จริง และสิ่งนั้นมักต้องใช้เวลา ความอดทน และการเติบโต เพื่อให้คุณพร้อม และเพื่อให้เขาหรือเธอที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณ พร้อมเช่นกัน เพราะคุณไม่ควรต้องตามหาคนที่เพียงแค่รักคุณ แต่ควรเป็นคนที่เข้าใจ เชื่อมโยง และเติบโตไปด้วยกันได้ และคนแบบนั้นไม่ได้มาเร็วเหมือนฝนแรกของฤดูร้อน แต่มาเหมือนสายรุ้งหลังพายุใหญ่ คุณอาจเคยเจ็บ เคยผิดหวัง เคยร้องไห้ กับคนที่ไม่เห็นค่าในความรักของคุณ แต่คุณรู้ไหม นั่นไม่ใช่บทลงโทษจากจักรวาล มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณค่อยๆกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่ง ลึกซึ้ง และมีพลังยิ่งขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า บางครั้ง ความโสดไม่ได้เป็นคำสาป แต่มันคือการเตรียมสนามพลังของคุณให้แข็งแรง เพื่อจะได้ไม่ถูกทำลายง่ายๆ เมื่อมีใครบางคนเดินเข้ามา และเพื่อให้คุณไม่จำเป็นต้องขอความรัก แต่สามารถแบ่งปันความรักได้อย่างเต็มใจ คุณไม่ได้ถูกลืม คุณไม่ได้ไร้ค่า คุณแค่ถูกเก็บไว้ในช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังวางแผนบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ลึกซึ้ง และคุ้มค่ากว่าความเหงาที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ และเมื่อคุณมองไปรอบตัว เห็นใครต่อใครมีความรัก มีคู่ชีวิต มีใครสักคนให้นอนหลับไปพร้อมคำว่า ฝันดี ใจคุณอาจสั่นไหว คุณอาจเผลอคิดว่า แล้วฉันล่ะ ทำไมถึงยังไม่มีใคร แต่คุณรู้ไหม ไม่ใช่ทุกความรักที่เห็นด้วยตาเปล่า จะเต็มไปด้วยความสุขเสมอไป บางคนมีความรัก แต่กลับรู้สึกเหงากว่าเดิม บางคนมีคู่ชีวิต แต่หัวใจก็ยังแห้งแล้งเหมือนไม่มีใคร ในขณะที่คุณแม้จะโสด แม้จะเดินอยู่ลำพัง แต่คุณยังมีความสงบภายใน มีพลังงานบริสุทธิ์ที่ยังไม่ถูกทำลาย และนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าการมีใคร เพียงเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว เพราะการอยู่คนเดียวในช่วงเวลานี้ อาจไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือการได้กลับมาเรียนรู้ตัวเอง ได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น ได้เยียวยาบาดแผลบางอย่างที่เคยเจ็บ ได้ซ่อมแซมความเชื่อมั่นที่เคยแตกสลาย และได้กลายเป็นคนที่พร้อมจะรักใครบางคน โดยไม่สูญเสียตัวตนของตัวเองอีกต่อไป คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งคนที่ใช้เวลานานในการเจอรักแท้ มักเป็นคนที่มีจิตใจลึกซึ้ง มีความฝันใหญ่ หรือมีบางสิ่งในตัวที่แตกต่าง คนเหล่านี้ไม่สามารถจับคู่กับใครก็ได้ เพราะคลื่นพลังของพวกเขาต้องการการสั่นสะเทือนที่พอดี ความลึกซึ้งที่เข้าใจได้ และความรักที่ไม่ใช่เพียงผิวเผิน และถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนใคร คนที่เคยรักจนเจ็บ แต่ก็ยังเชื่อในความรัก จักรวาลเห็นคุณ รับรู้คุณ และกำลังสร้างบทของความรักที่ไม่เหมือนใครไว้ให้คุณอยู่ เพียงแต่มันยังไม่ถึงบทนั้น อย่าปล่อยให้ความเหงาในตอนนี้ หลอกคุณให้วิ่งเข้าไปหาใครสักคนเพียงเพราะคุณรู้สึกขาด เพราะความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกขาดอะไรเลย แต่จะทำให้คุณรู้สึกเต็ม ยิ่งกว่าที่คุณเคยเป็น และมันจะเกิดขึ้น เมื่อคุณหยุดพยายามหา และเริ่มเป็น เป็นในแบบที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ เพียงแค่คุณยังต้องอยู่กับตัวเองอีกนิด ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอีกหน่อย และเชื่อว่าทุกวินาทีที่คุณใช้ไปกับการเติบโต จะไม่มีวันสูญเปล่า จักรวาลไม่เคยลืมคำขอของคุณ เพียงแต่ในระหว่างที่คุณกำลังรอคำตอบ จักรวาลก็รอให้คุณ พร้อมจริง รอให้คุณเข้มแข็ง รอให้คุณปล่อยอดีต รอให้คุณเป็นแสงของตัวเองก่อน เพราะเมื่อคุณสว่างจากภายใน ความรักที่แท้จริง จะไม่ลังเลที่จะเดินเข้ามา เมื่อคุณเดินทางผ่านชีวิต ทุกการเรียนรู้ที่คุณได้รับ ทุกการเติบโตที่คุณทำ มันกำลังเตรียมคุณให้พร้อมรับรักที่แท้จริง รักที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเคารพ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน โดยไม่มีการคาดหวังใดๆที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นภาระ คุณอาจคิดว่า ฉันได้ทำทุกอย่างแล้ว ทำไมยังไม่มีใคร แต่คำตอบที่จักรวาลให้คุณอยู่ในตอนนี้อาจเป็นว่า คุณกำลังงอสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งกว่าสิ่งใดในอนาคต และบางครั้ง สิ่งที่คุณกำลังรอคอย อาจเป็นแค่การเติมเต็มช่องว่างในใจคุณที่ไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากความรักที่คุณมีให้ตัวเอง ในขณะที่โลกภายนอกหมุนไป ในขณะที่คุณเห็นความรักของคนอื่นเกิดขึ้นและแตกสลาย คุณรู้ไหมว่าจักรวาลกำลังเตรียมเส้นทางที่คุณจะได้พบกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง อย่างเต็มที่ ความรักที่จะทำให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใคร แต่จะทำให้ทั้งสองคนเติบโตไปด้วยกัน และเดินร่วมทางในทางที่เหมาะสมที่สุด บางที การมีความรักอาจไม่ใช่การมีใครสักคนมานั่งข้างๆ แต่มันคือการมีใครบางคนที่เข้าใจ เคารพ และยอมรับคุณในทุกสถานการณ์ และตอนนี้ คุณอาจยังไม่พร้อมที่จะพบเขาหรือเธอ เพราะจักรวาลกำลังเตรียมทั้งคุณและเขาให้พร้อมในเวลาเดียวกัน ทั้งที่คุณและเขาต่างก็มีการเติบโตที่ต้องทำ ในโลกแห่งความเป็นจริง ความรักไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่คุณคาดหวัง แต่จะเกิดขึ้นในวันที่คุณไม่คาดคิด วันที่คุณเริ่มเข้าใจตัวเอง วันที่คุณตระหนักว่า คุณไม่ต้องการใครสักคนมาเติมเต็ม แต่คุณต้องการใครสักคนที่จะแบ่งปันชีวิตกับคุณ เติบโตไปด้วยกัน สร้างความทรงจำร่วมกัน และเคารพในเส้นทางชีวิตที่แตกต่างของกันและกัน ความรักที่แท้จริง จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ความรัก เพราะความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนแปลงใคร แต่จะทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หากคุณยังรู้สึกว่าไม่มีใครเข้ามาในชีวิต อาจเป็นเพราะจักรวาลกำลังบอกให้คุณใช้เวลานี้เพื่อค้นหาตัวเองให้มากขึ้น เพื่อให้คุณมั่นใจว่าคุณจะไม่ปล่อยใครเข้าไปในชีวิตโดยที่ไม่ได้เตรียมตัว และไม่ให้ใครที่ไม่คุ้มค่าพอเดินเข้ามาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของคุณ เพราะคนที่คู่ควรจะมา จะไม่ทำให้คุณต้องสงสัยว่าเขาหรือเธอเป็นใคร เพราะคุณจะรู้ได้ทันทีว่านี่แหละคือคนที่คุณรอคอย เมื่อเวลามาถึง ความรักจะไม่เป็นภาระ แต่มันจะเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ เป็นพลังที่เสริมให้คุณรู้สึกมีค่า และทำให้คุณรู้ว่า การรักกันจริงๆไม่ได้หมายถึงงอการมีใครสักคน แต่มันหมายถึงการมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะสามารถแยกคุณออกจากกันได้ และในทุกช่วงเวลาของการรอคอยนั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เหมือนว่าเวลาแห่งความเหงากำลังกัดกินใจคุณ แต่บางที มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังเตรียมอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณ ไม่ใช่แค่รักที่มาจากคนอื่น แต่รักที่มาจากตัวคุณเอง ความรักที่คุณได้สร้างขึ้นจากการเดินทางของชีวิต จากการเรียนรู้ และจากการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง ลึกซึ้ง และรู้คุณค่าของตัวเองมากขึ้น เพราะจักรวาลไม่ได้ให้ความรักที่ง่าย แต่จักรวาลให้ความรักที่คุ้มค่า ความรักที่สามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ ที่จะไม่พังทลายเมื่อเจอกับความท้าทาย ความรักที่ทำให้คุณพร้อมที่จะให้ แต่ก็สามารถรับได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องรีบ เมื่อคุณสามารถยืนหยัดในตัวเองได้โดยไม่พึ่งพาใคร ความรักที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการได้ใครมาคอยดูแล แต่หมายถึงการได้ใครบางคนที่เดินเคียงข้างคุณ แม้ในวันที่คุณเหนื่อย แม้ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีแรง ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องทำ หรือต้องเป็น แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ในเวลานี้ คุณอาจมองไปที่คนอื่นที่มีความรัก พวกเขาอาจดูเหมือนจะสมบูรณ์ แต่จริงๆแล้ว พวกเขาก็อาจกำลังเผชิญกับปัญหาของตัวเอง เผชิญกับความท้าทายที่อาจจะทำให้ความรักของพวกเขาไม่สมบูรณ์ ความรักของพวกเขาอาจดูสวยงามจากภายนอก แต่ภายในมันอาจเต็มไปด้วยการไม่เข้าใจ ความไม่ลงรอย หรือความกลัวที่จะสูญเสีย ในขณะที่คุณ แม้จะมีความเหงา แต่นั่นคือเวลาที่คุณได้มีโอกาสค้นหาความรักที่แท้จริงภายในตัวเอง ความรักที่มาจากการยอมรับตัวเอง การเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่คุณเป็น ในทุกข้อบกพร่อง ในทุกจุดแข็ง และในการที่คุณสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น บางครั้ง จักรวาลไม่ได้ให้ความรักกับคุณเพราะคุณยังไม่พร้อม คุณยังไม่พร้อมที่จะรักตัวเองอย่างเต็มที่ และในขณะที่คุณกำลังงอทำการเติบโต คุณจะได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเอง จากการให้อภัยตัวเอง จากการยอมรับตัวเองในทุกด้าน และจากการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีใครมาทำให้คุณรู้สึกมีค่า เพราะคุณมีค่าในตัวเองแล้ว ความรักที่แท้จริงจะเข้ามาหาคุณเอง มันจะไม่เป็นการหาความรักจากภายนอก แต่เป็นการดึงดูดความรักที่เหมาะสมกับตัวคุณ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้เพียงแค่ อยู่ร่วมกัน แต่คุณและคนคนนั้นจะเติบโตไปด้วยกัน จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้โสดเพราะจักรวาลทิ้งคุณไว้ คุณไม่ได้โสดเพราะคุณไม่ดีพอ แต่คุณโสดเพราะจักรวาลกำลังทำให้คุณเป็นคนที่พร้อมจะรับความรักที่ใหญ่กว่า ความรักที่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่ผิวเผิน แต่เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์ในตัวเอง ความรักที่ไม่เพียงแค่จะเติมเต็มชีวิตคุณ แต่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เมื่อถึงเวลาที่รักแท้ปรากฏขึ้น จักรวาลจะไม่ให้คุณได้รับความรักในขณะที่คุณยังไม่พร้อม เพราะมันรู้ว่า ความรักที่แท้จริงจะต้องเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกมีค่า และทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่การมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่เป็นการมีใครบางคนที่เข้าใจ เคารพ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างคุณในทุกๆเส้นทางของชีวิต บางครั้ง สิ่งที่คุณต้องทำคือการรอ รอให้เวลาที่เหมาะสมมาถึง รอให้จักรวาลจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นให้กับคุณ และเมื่อเวลานั้นมาถึง คุณจะรู้ว่าทุกช่วงเวลาที่คุณผ่านไป ทุกการรอคอย ทุกการเติบโต มันไม่เคยสูญเปล่าเลย ทำไมคุณถึงยังโสด จักรวาลกำลังเตรียมบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าให้คุณอยู่หรือเปล่า ทำไมเราถึงยังโสด คุณเคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองบ้างไหม หรือบางที คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังทิ้งคุณไว้ แต่ในความจริง จักรวาลกำลังทำอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักที่คุณคิดว่าคุณต้องการ การที่คุณยังโสดตอนนี้ไม่ได้หมายความว่า ไม่ดีพอ แต่มันคือการที่จักรวาลกำลังเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง ความรักที่จะไม่ทำให้คุณต้องเสียสละตัวตน แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละคือความรักที่ฉันรอคอย บางที ความโสดไม่ได้เป็นสัญญาณของการขาดความรัก แต่มันคือการที่คุณต้องใช้เวลานี้ในการเติบโต ในการเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และในที่สุด เมื่อคุณเริ่มเข้าใจคุณค่าในตัวเอง ความรักที่เหมาะสมกับคุณก็จะมาในเวลาที่เหมาะสม อย่าให้ความเหงาทำให้คุณเร่งรีบ อย่าปล่อยให้การไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีค่า เพราะจักรวาลมีการวางแผนที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณคุณจะพบความรักที่แท้จริง แต่ก่อนที่จะพบ คุณต้องเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งก่อน เมื่อเวลาที่ถูกต้องมาถึง คุณจะรู้ว่า การรอคอย การเติบโต การค้นหาความรักภายในตัวเอง ทุกอย่างมันมีความหมาย และทุกอย่างมันจะพาคุณไปสู่ความรักที่คุณไม่เคยคาดคิด